ครับวันนี้มา พบกับผมนะครับอนุวัฒน์นะฮะวันนี้มาปลูกอ้อยกันปลูกอ้อยบนคันนา นะครับ ยาวไปถึงนู่นเลย ที่มีต้นไม้เยอะๆครับ อันนี้เราปลูกแบบ เป็นแถว นะฮะ วางคู่เพราะว่าพันธุ์เราเยอะ ก็เลยวางคู่ไปเนี่ยครับ แบบนี้ วางคู่แบบนี้ เพราะว่าเราต้อง ตัดริมนี้ให้ออกไปให้ขาดไปแถบหนึ่งเพราะว่ากันเวลาฝนตกเนี่ยถ้าเกิดน้ำมันขังเนี่ยจะได้ไหลออกลงร่องไป นะครับ ก็จะยัดแบบแน่นๆอย่างนี้เลย นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาดินเนี่ยเอาดินข้างบนเนี่ยบนคันเนี่ยครับเวลาเราเข้าโคนเสมอเข้าดินเขาอะแล้วก็ เอาออกซ้ายเอาออกขวาได้หมดเลย กบโคนเขาครับ ยาวครับ เนี่ยครับยาวไปถึงนู่น เห็นปะ สามแถวก็ประมาณสักวางได้อะประมาณ1 วา นะครับ สิงคโปร์หมดเลยครับลงสิงคโปร์หมดเลย นะครับ สุพรรณ50กับสีสำโรง นะฮะ อันนั้นปลูกไว้ทำพันธุ์อย่างเดียวครับไม่ได้ปลูกคั้นน้ำขายนะฮะ แต่เป็นตระกูลอ้อยคั้นน้ำหมดเลยที่ปลูกไว้แต่เอาไว้แบ่งทำพันธุ์ นะฮะ ส่วนมากจะมาเน้นทางสิงคโปร์มากกว่าครับ ยาวตลอดเลยฮะนุ่มฟุ้น แบบแน่นๆเลยครับดู เราก็จะปลูกกันแบบนี้เลยเนี่ย แน่นๆไปเลยครับ นี่ครับพันธุ์เราเยอะเราก็ใส่เลยเน้นๆเลย นะครับ เดี๋ยวตอนขึ้นก็รู้ฮะว่าแน่นขนาดไหน นะครับเพราะว่าเดี๋ยวยังไงต้นไม่สมบูรณ์เราก็ต้องเอาออกอยู่แล้วฮะ นะครับ เดี๋ยวจะมีปลูกอีก2 ไร่นะฮะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะฮะ นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปภาพไว้ที่หน้าคลิปนะครับว่าปลูกบนคันนา ผลออกมาจะเป็นยังไงนะฮะจะเป็นภาพนิ่งนะฮะที่ว่าปลูกปีที่แล้วนะครับ ร่องนี้แหละครับ ที่ว่าปลูกปีที่แล้ว นะครับเดี๋ยวจะขึ้นรูปภาพนิ่งให้ดู นะฮะ ขอบคุณครับผม